สวัสดี FC เพจเน้นฮาไม่เน้นปลาทุกท่านนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมภารกิจของเรานี่ <laughs> ใบแจ้ง ค่าน้ำค่าไฟนะครับผม โอเคเดี๋ยวภารกิจวันนี้เดี๋ยว Cool Zaa จะตามหาปลาช่อนไปขายเพื่อ นำมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับผมนี่ครับ บิลค่าน้ำค่าไฟ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ Cool Zaa จะได้กี่ตัวกี่แต้มและจะขายได้กี่บาทนะครับผมอย่าลืมนะครับผมวันเสาร์ที่ยี่สิบห้านี้นะครับเรามีนัดกันออกหมายรวมพลคนตกปลาช่อนนะครับผมแล้วเจอกันวันเสาร์ที่ยี่สิบห้าป่ะเดี๋ยวออกหมายครับผม ถึงหมายแล้วนะครับผมตอนนี้เวลา สี่โมงสี่สิบห้านาทีโอ้โหเวลาน้อยเหลือเกินกดดันป่ะลุย อืมเรียบร้อย มาแล้วครับ ปูให้แล้วหนึ่งตัวอย่างสวยครับผม วัดลอย <laughs> โอเคครับผมภารกิจวันนี้ของเรา สวยงามนะครับผม ในการ หาปลาช่อนเพื่อไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ โอเคครับ ไซโล ไซโล ยกลอยโอ้ ไซโลมาแล้วครับผม โอ้โห ดูครับผม ไซโลแน่นอนครับตัวนี้ นี่ครับ งดงามนะครับผม โอเคครับภารกิจของเรานะครับผม ตามหาปลาช่อนไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ แก้ว นะครับ โอ้โหไซโล ยกลอย เรียบร้อย มา โอเคครับ งดงาม ใสสวยครับผม จุบเบาๆนะครับ โอ้โห เฉียดโลครับตัวนี้ ดูครับผม จุบเบาๆ อืมอยู่ไหม มา สวยๆครับผม โอ้ ผอม <laughs> โอเคนะครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผม วัดแน่นๆด้วยรอก KastKing นะครับผมเช่นเดิมนะครับตัวสีเหลืองฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมผลงานวันนี้นะครับ ภารกิจของ Cool Zaa นะครับผมตามหาปลาช่อนเพื่อไปชำระค่าน้ำค่าไฟนะครับผม ก็ มีไซส์พระเอกหนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวให้ดูครับ นี่นะครับผม ไซส์พระเอกนะครับผมโลแน่นอนนะครับผม ตัวนี้โลแน่นอนนะครับ เดี๋ยว Cool Zaa รวมปลาให้ดูนะครับวันนี้นะครับผม <coughs> ตอนนี้นะครับเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะครับเช่นเดิมนะครับ หกโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับผมหกโมงสี่สิบเอ็ดนาที ก็ Cool Zaa เข้าหมายก็เกือบห้าโมงแล้วนะครับผม ก็เลยล่วงเวลานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาปลาออกมาโชว์ให้ดูนะครับผม ผลงานวันนี้นะครับ ยังไม่ได้นับเลยนะครับผม ก็แวะตีไปเรื่อยนะครับตรงไหนเป็น สภาพไม้ที่ปลาช่อนน่าจะอยู่นะครับ Cool Zaa ก็ แวะๆนะครับผม นี่นะครับผม ผลงานวันนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับผมผลงานวันนี้นะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวนะครับผม นะ หกตัวมีไซส์ใหญ่หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว Cool Zaa จะไปตลาดนะครับผมว่าจะขายได้เท่าไหร่นะครับผมหกตัวนี้นะครับ เพื่อได้ เอามาจ่ายค่าไฟค่าน้ำนะครับผม โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปตลาดกันนะครับผม อ่ะ มาถึง มาถึงตลาดแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราเดินขายกันจะมีใครซื้อไหมนะครับผม ปลายังสดๆอยู่เลยนะครับผมนี่ครับ ไป ปลาจ้าปลาเอาปลาไหมจ้าเอาไหมแม่สดๆตกมาสดๆปลาไหมปลาไหม ปลาไหมครับ โลละร้อยเอาป่ะพ่อ เอาสองตัวสามตัวก็ได้ สดๆอยู่นี่ไปตกมา เอาสองตัวป่ะเอาได้แล้วนะครับคุณพ่อช่วยซื้อนะครับโลละร้อย ขายกันแบบสดๆเดี๋ยวเราไป
ไปตกมาแต่ห้วยนี่บ่
อยู่หน้าครับทุ่งนาเอาตัวไหนพ่อ
สองตัวนั่นแหละ
นามาชั่งดูสิ ตัวใหญ่นะครับนี่ เดี๋ยวเราไปขอ ตาช่าง เดี๋ยวนะ ผมไป หาตาช่างก่อน ตาช่างตาช่าง <laughs> เดี๋ยวนะคุณพ่อ ฮะ
ร้านขายผักอะไร
ร้านขายผัก อ๋อนี่นี่นี่รู้จักกับแกอยู่ ที่มีตาช่างไหม เออมาสั่งนะ เออเนี่ยคุณพ่อ ได้ละตาช่าง เอาไหมเอาปลาไหม ปลาช่อน นี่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 เอาใส่แล้ว แมน โลละร้อยนะครับโลละร้อย อ้าวคุณ โอ้ มันเท่าไหร่นี่
โลขีดหนึ่ง
โลละร้อย
ก็ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทพ่อ นี่นะครับกล้องกล้องกล้องมาอยู่นี่เดี๋ยวกล้องเออ นี่นะครับ ร้อยสิบบาทตัวใหญ่ๆนะครับร้อยสิบบาทเราเดินขายกันแบบสดๆเลยนะครับผม นะครับ เอาไหมครับปลาครับปลาโลละร้อยโลละร้อย อ่าขอบคุณครับคุณพ่อ นี่คุณพ่อนะครับมันมัน อ่าแผนกเก็บเงิน
อันนี้มัน
เอาไหมชั่งดูก่อนก็ได้
ใช่อันนี้ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
โอ้มาเก็บให้ไม่เป็น
โลละร้อยครับโลละร้อยโอ้ยเอานี้ออกก่อน
บ่พอดีโลนึงสามตัว
เออโลนึงพอดีนี่ สดๆครับไปตกมาครับผม
ตัวเล็กแถม
อ่าแถมแถมแถม ตัวเล็กแถม ปลาไม่ได้ปลาเลี้ยงนะครับปลาธรรมชาติครับผม
ก็เบ็ดอันนี้มีแต่ติดเราบ่
เอาสามตัว โอ้ยโลนึงพอดีเนาะนี่แถมตัวนี้ <laughs> อ่าร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง อ่าร้อยหนึ่งครับ เอาผู้ใดเอาล่ะ <laughs> เอาไหมคุณพ่อร้อยเดียว ไม่เอาไม่ผู้ใดสั่งบ้างกัน มาเราเดินขายต่อครับ
มันมันเราพี่
มันพอเห็นปลาแล้วเขาต้องเอาออกมา เอาปะ เอาไหมครับเอาปลาช่อนไหมครับปลาช่อนไหมตกมาสดๆ ปลาช่อนไหมครับ มีใครเอาไหมครับแม่เอาปลาช่อนไหม ขายกันสดๆเลยครับผม เอาไหมสามตัว มีใครเอาปลาช่อนไหมครับปลาช่อน ยางยางสดๆโลละร้อยโลละร้อยนี่โลนึงพอดีนี่สามสี่ตัวนี่ เอาไหมใหญ่ๆ ไหมครับเอาปลาช่อนไหมครับเอาไหมคุณแม่ เนี่ยร้อยหนึ่งนี่ผมขายไปแล้วโลนึงเมื่อกี้ สี่ตัว อ่ะ ได้แล้วนะครับคุณแม่วันนี้เรา ไปตกปลามานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราปิดคลิปหน้าร้านคุณแม่เลยแล้วกัน นะครับผม อ่ะหัวขาด โอเคนะครับผมอย่าลืมนะครับติดตามเพจเน้นฮาไม่เน้นปลานะครับ Cool Zaa จะพาเข้าหมายที่ไหนจะพาออกหมายที่ไหนอย่าลืมกดติดตามนะครับผมวันนี้นะครับมาขายปลานะครับผมคุณแม่ช่วยอุดหนุนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับคุณแม่ ปลาสดๆนะครับ โอเคนะครับผมวันเสาร์เจอกันนะครับเจ็ดโมงนะครับเดี๋ยวครูพา Cool Zaa พาเข้าหมายนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ได้กี่บาทในวันนี้ โอ้ สองร้อยนะครับสองชั่วโมงชั่วโมงละร้อยนะครับผมไปเราไปจ่ายค่าไฟกัน ครับผมฝากติดตามช่องเลยนะ